ก็ตอนนี้นะคะน้องเขาก็มาจอดตรงนี้นะคะ เพราะว่าร้านเราข้างในค่ะ เนี่ยไม่ลึกค่ะประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็อาหารมื้อเย็น first
Cheese.
first นะคะ
Cheese overload.
<laughs> Cheese overload ก็คืออาหารเย็นอ่ะมื้อแรกนะคะ ที่ที่กรุงเทพเรานะคะ วันนี้คุณคิดก็ book ไปแล้วนะคะ ก็คือจะไปร้านชีสชื่อร้านอะไรนะสวิต
Uh, Cheesa.
อ่าซีซ่าอะไรเนี่ยค่ะ
Cheesa, Cheesa Swiss cuisine.
เอ่อเป็นร้านของสวิตเลยนะคะ รู้สึกเราเคยไปเมื่อ สอง ปีที่แล้ว two year ago เนาะ
There we go already.
ค่ะรู้อ่าอยู่สุขุมวิทซอยซอย สิบเก้า เอ้ยยี่สิบหรือ สิบเก้า
So easy.
นี่ค่ะ ไม่ สิบเก้า ก็ ยี่สิบ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศหลังจากที่อ่าสองปีเนี่ยเขาเขาเหมือนเดิมไหมแต่เราไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วคนเยอะมากนะคะ เราก็ book ไปแล้วก็ขอเขาว่าขอเป็นโต๊ะอ่าริมหน้าต่างหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไปคราวนู้นอ่ะแทบจะไม่มีโต๊ะเลยนะคะเขาก็มันให้เรานั่งตรงกลางนะคะ ซึ่งแบบว่าคนก็ขนาบเราเราจะเฟรมอะไรก็จะยากหน่อยนะแต่วันนี้ให้เขาเอาโต๊ะที่ริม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 ให้เรานะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวก็ไปดูที่ร้านแล้วกันนะคะ ดูตรงนี้นะคะเขาติดไฟสวยมากเลยค่ะ
ห้างเปิดใหม่ครับ
ฮะห้างเปิดใหม่เหรอคะ
ใช่ครับเอ็มสเฟียร์ห้างเปิดใหม่มันในเครือของพวกเอ็มโพเรียมเอ็มควอเทียเนี่ยครับ
เหรอคะ
เพิ่งเปิดมาเพิ่งเปิดเป็นศุกร์นี่เองครับ
โอ้ย Open Friday เป็น New Supermarket คริส
ใช่ ใหญ่มากครับ
ใหญ่มากเลย
ข้างในมีอีกงอีเกียด้วย
มีอีกงอีเกียด้วย คืออะไรคะ
อีเกียเป็นพวกไอ้พวกขายพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ โอ้นี่ไงที่ เอฟ ซี บอกกับคริสว่า Have New
เนี่ยเอ็มโพเรียมเอ็มควอเทียเอ็มสเฟียไหมครับเขาเขียนไว้
อุ๊บเป็นห้างเปิดใหม่
ลองไปเดินไหมฮะ
อ๋อ พอดีพี่นัดร้านอาหารเขาไว้ทุ่มครึ่งอะค่ะก็เลย
อ๋อกินข้าว อ๋อ โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ
้ ก็กินข้าวเสร็จก็แวะมาเดินได้ครับ
อ๋อค่ะ
มันน่าจะปิดประมาณสี่ทุ่ม
อ๋อ ห้างเปิดใหม่เพิ่งเปิดเมื่อวันศุกร์ไม่น่าเห็นเอฟ
ใช่ครับพวกไอ
ซีบอกว่าอุ้ยอยู่ใกล้ห้าง
้ นักการเมืองเมืองพวกรองนายกนายกอะไรเขาก็มาเปิดมาเป็นประธานเปิดกัน
อ๋อ ทีม government มา cut ribbon เนี่ยคริส
Hmm?
ได้นำ Open New ชื่อห้างเลยนะคะ
เอ็มสเฟียร์ครับ
Hemisphere.
M Sphere อืมหูยข้างหน้า
คนมาเดินกันเต็มก็วันศุกร์นี้เล่นรถติดทั้งเมืองเลยครับเพราะว่าเป็นวันไอ้
อืม
grand ไอ้ opening
อ๋อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับเลยติดยับเลย
โอ้ก็เพิ่งเปิดได้สองวันวันกว่าๆมั้งเนาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่
เนี่ยก็เปิดมันใช่ครับเพิ่งเปิดได้สองสามวันนี่เองครับ
อ๋อ พี่ก็ยังว่าโอ้ยทำไมคนเยอะจังวะเนี่ยโอ้ห้างเปิดใหม่ ตรงข้ามนี่เป็นอะไรคะเนี่ยพี่สยามพารากอนเมื่อกี้เนาะ
โอ้ยสยามพารากอนไปอีกนู่นเลยครับยังไม่ถึงครับ
โอ้คนละที่เลยกับตรงนี้ใช่ไหมคะ
คนละเออใช่ครับเข้าไปในเมืองอีกไกลเลยครับ
โซนนี้มันสุขุมวิทเนาะ
สุขุมวิทครับ
สุขุมวิทไม่เคยมีห้างเนาะ
โอ้ยสุขุมวิทห้างเต็มเลยนะ
เหรอคะอ่ะ
นั่นในไอ้ที่เราเลยผ่านมาก็เป็นเอ็มโพเรียมไอ้ฝั่งตรงข้ามกับเอ็มโพเรียมก็คือเอ็มควอเทีย
เอ็มโพเรียม อันนี้
มันก็เป็นในเครือของเขาหมดเลย
อันนี้ก็ของเขาเหมือนกัน
ใช่ครับมันในเครือของเขาหมดเลย
โอ้โห แต่อันนี้จะใหญ่มากอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอ้คิดเราต้องมาเดินแล้วใกล้ด้วย
ก็ทานข้าวเสร็จแล้วมาเดินได้เลยครับ
มิน่ารถถึงเยอะเลยเนาะเพราะว่าคนคนนั่งเต็มเลย
โอ้โห ติดแท็กซี่สามล้อ ตาย
อืม
เล่นจอดรออย่างนี้ตายเลยดิ โอ้ โห
Oh, Christmas tree.
คริสต์มาสโอ้โหต้นคริสต์มาสยักษ์
<laughs> Oh.
ครับ
<laughs>
คริสต์มาสยักษ์คริส
Wow.
ห้างเปิดใหม่
I have to go but in
Open Friday
in the night, no? I have to go in the night.
เออ ห้างเปิดใหม่ Then we can walk อะเดียอันนี้อะไรเนี่ยคูสเฮา
เดินเดินเดินได้ครับไม่ไกล
เดินได้
สบายสบายเลยครับ
เดินมาจากร้านอาหารของที่นั่นก็ได้
สามสี่ร้อยเมตรเองครับ
three hundred four hundred from we restaurant ที่
Yeah.
we go eat เดีย
Yeah.
เนี่ยร้านอาหารที่อยู่ในซอยนะสุขุมวิทยี่สิบสอง
อ๋อเนี่ย inside ซอยเนี่ย
อ่าเดินเนี่ยเดินมานิดเดียวสบายสบายเลยนะ
เออมันมี come back อ่ะเออ
เดินสบายสบายออกกำลังกาย เดินย่อย
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ คนก็เยอะเนาะ
โอ้โห เยอะฮะ
คนเยอะ ต่างชาติก็เยอะนะคะเนี่ย
อันนี้ค่ารถพี่ใส่จ่ายเงินสดหรือสแกนครับสองร้อยยี่สิบสองบาท
อ๋อ จ่ายสดค่ะ จ่ายสด
เงินสดนะ
ค่ะ จ่ายสด ก็ตอนนี้นะคะ น้องเขาก็มาจอดตรงนี้นะคะ เพราะว่าร้านเราข้างในค่ะ เนี่ย ไม่ลึกค่ะ ประมาณห้าสิบเมตรค่ะ โอ้โห รถเต็มเลย ไปลุงคริส
Okay.
รถเยอะ แหล่งเลยค่ะ ต่างชาติก็เยอะ เออ ก็ไม่เคยเดินมาแบบนี้นะคะ ก็ น้องเขาก็ได้ ได้เดินดูอะไรด้วยค่ะ ไม่รู้แถวไหนเขาบอกเดินไปเลย ลุงคิดยังงงๆ <laughs> ใส่ว่าสูเลย นี่ไงเชอรี่นี่หรือเปล่า มันใช่เหรอคริส ใช่ไหม
So this guy bullshit us.
เหรอ นี่เดินกลับนะคะ เจอแท็กซี่หลอกค่ะ <laughs> หลอกปล่อยในซอยค่ะ เนี่ยค่ะหนูคิดดูในนั่นแหละค่ะ ต้องเดินกลับค่ะ เดินกลับไปสุขุมวิท เออ มีงี้ด้วย ไม่ใช่แท็กซี่นะคะ เป็นคล้ายๆพวก พวกอะไรนะ พวกรถ รถแบบ รถแบบรถชาวบ้านแล้วมารับคล้ายๆพวก Uber Uber อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยรถแบบเนี้ย เออ เขาไม่รู้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยต้องเดินกลับค่ะ ไม่โอเลย เออ อันนี้ทางโรงแรมเรียกให้ด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห มีส้มตำด้วยค่ะ ลุงคิดบอกต้องมาทางเนี้ยเขาไม่รู้ก็น่าจะบอกเรา เออลุงคิดเซ็งเลย นี่ค่ะ ต้องเดินกันค่ะ ไม่รู้จะไปไหนอะลุงคิดก็ดู ดู ดู Google ค่ะ พาไป นี่ค่ะ เดินมาสักพักแล้วค่ะ มาเจอซอยตรงนี้ I think him don't know คิดว่าน้องเขาไม่น่าจะรู้ทางค่ะ ลุงคิดบอกเนี่ย ซอยนี้ถึงจะใช่ แสดงว่าน้องเขาเข้าซอยผิดหรือเปล่าไม่รู้ อืม น้องเขาน่าจะเข้าซอยพาเราเข้าซอยผิด ก็ดีเหมือนกันค่ะได้เดิน เออ Welcome to กรุงเทพ เออ อุ๊ย ทุเรียนบาทหกร้อย เออ ใช่ไหม this ซอยโอเค เออ เมื่อกี้เข้าซอยผิด ขากลับนั่งตุ๊กตุ๊กดีกว่า โอ้ย sorry ขากลับนั่งตุ๊กตุ๊กดีกว่า นี่ค่ะ เออ ถึงแล้วค่ะ ลุงคิดบอกว่าอุ้ยฝรั่งเยอะมาก ฝรั่งเยอะจริง ๆ น้องเขาเข้าซอยผิดค่ะ หรือเขา <laughs> เขาจะไปอีกทางหรือเปล่าไม่รู้นี่ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้ เห็นไหมคะธงสวิตนี่ค่ะ ไม่รู้มาสายหรือเปล่าค่ะเพราะว่าเราเดินมาเนาะ <laughs> นี่ค่ะ ซีซ่าเนี่ย ไม่รู้ว่าเรา อ๋ออุ๊ย แขกเขา เขามีค่ะ แต่ว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยอ่านั่น แบบสองปีค่ะ แต่มีค่ะ มีเยอะอยู่ สวัสดีค่ะ เอ่อถึงร้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ขอสั่งอาหารก่อนนะคะ อันนี้ค่ะเมนูของเขา
Actually, just a table on the wall here is fine. It's okay.
ใช่ค่ะ
Oh no no no! I said I said two years ago.
Two year ago we seek this, yes. <laughs> เมนูอาหารนะคะ You happy you to restaurant?
Amazing. I'm looking forward to the Rappechi.
Walk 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 little bit.
I think this is wrong because when we go to the bar, to the to the sexy bars, I think this is not the restaurant.
ใช่ same same name, same name.
Same name what?
Same name อะบาร์บาร์เบีย him think we go bar beer.
ใช่เป็น cherry. And this is Chisa, Chesa, Chisa.
อ๋อนั่นเชอรี่อ๋ออ๋ออันนี้ซีซ่า
This is cherry, isn't
Yeah, I think him Cherry him
it? <laughs> He think the cherry.
ใช่ I think I think เขาเขาเขาคิดว่าเราไปบาร์เบียร์กันค่ะ เขาก็เลยไปส่งเราที่ร้านเชอรี่เชอรี่แต่เราจะมาตรงนี้กันนะ ก็เนี่ยค่ะบรรยากาศที่ร้านนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้คริสต์มาสนะคะ ร้านก็แบบตกแต่งได้น่ารักมากเลยนะคะ ค่ะน่ารัก ก็มีแขกนะคะ ก็มีโต๊ะนั่งข้างนอกให้ด้วยนะคะ มีโต๊ะนั่งข้างนอกเมื่อกี้เจ้าของร้านก็มาถาม เอ้ยเขาอ่ะเขาคุยกับใคร อ๋อเขาถ่ายวิดีโอก็บอกอุ้ยดีดีดีนะคะ น่ารักค่ะเขาเหมือนจำคุณคริสได้ไอ้ think look like him remember you ไหม but him <laughs>
He's a good boss.
เออ good boss เนี่ย good boss เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยก็ entertain ลูกค้าดีมากค่ะ
Yeah, I go to the toilet to clean my hands.
เออเอา <laughs> โอเคลุงคริสไปเข้าห้องน้ำไปล้างมือค่ะ ก่อนกินลุงคริสเขาจะเป็นนิสัยเลยค่ะ ก็จะชอบล้างมือก่อนนะ นี่นะคะออเดิร์ฟเขาจะเสิร์ฟมาให้เราก่อนอาหารหลักนะคะออเดิร์ฟทางร้านเขามีบริการให้ นี่นะคะออเดิร์ฟนะ สลัดชีสสดมะเขือเทศ อืมไม่ดีอะชีสทั้งนั้นเลยค่ะ มาร้านนี้ต้องชีส อันนี้ก็ออเดิร์ฟกับ butter
Big olive, look this.
โอ้ลูกใหญ่มากอะมะกอกอะค่ะ ลุงคริสตั้งใจเลยนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเดินทางแล้วค่ะว่ามาที่นี่จะต้องมากินร้านเนี้ยก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเคยมาเมื่อสองปีที่แล้วตอนเรามาทำมาทำวีซ่าป้าเพชซี่อะค่ะ ที่จะไปสวิตนะคะเป็นไงโอเค ก็สั่งไปลุงคริสเป็น raclette ป้าเพชซี่ก็เป็นฟองดูว่าป้าเพชซี่จะชอบฟองดูมากกว่า raclette ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เขาก็เอาเตาฟองดูนะคะ มาให้ป้าเพชซี่ก่อนนะคะ คือวันนี้ป้าเพชซี่กับลุงคริสกินชีสคนละแบบนะคะ
Cheese overload. You see, this is the uh
ใช่ อ๋อ
to make fire here.
อ๋อ ไฟอยู่ข้างในของป้าเพชซี่กินฟองดูนะคะ ฟองดูก็คือแบบเหมือนต้มแล้วก็มีชีสขึ้นมา ส่วนของลุงคริสอ่ะเป็นชีสย่างนะที่เคยทำให้ดูนะคะ เป็นชีสย่าง ส่วนอันนี้ชีสต้ม <laughs> ซุปชีสค่ะเขาก็สั่งสั่งไปค่ะ อยากอยากลองสองชีสเลยนะคะลุงคริสอยากกิน raclette ป้าเพชซี่อยากกินฟองดู มีเตาของลุงคริสนะคะ คนละเตาเลยค่ะ เตาสำหรับย่างเลยค่ะป้าเพชซี่เตาสำหรับต้ม โอ้ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ชีสป้าเพชซี่เขาก็ทำมาเลยนะคะอันนี้เขาก็มา warm อุ่นให้นะคะ นี่ค่ะ ก็เนาะฟองดูเนาะหลายท่านก็น่าจะรู้ รู้แล้วนะคะ เพราะว่าเราทำให้ดูหลายรอบแล้วนะคะ เป็นไง ชีสโอไหม ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่หลังบ้าน แต่แต่เจ้าของร้านน่ารักมากค่ะ เขา entertain ส่วนอันนี้ชีสย่างของลุงคริสค่ะ นี่ค่ะ สองชีสค่ะ ของลุงคริสก็จะท็อปปิ้งเยอะนิดนึงนะคะ โอ้โหของลุงคริสจะมีมีเห็ดด้วยเหรอ
Yeah.
มีเห็ดด้วย มีมันฝรั่งด้วยนะคะ ของลุงคริส
Willst du den ganzen Tag
full with topping topping a lot.
Yeah, generous restaurant we are, you know.
Yeah.
You pay for little cheese, you get a lot of other things.
Yes. <laughs> Hallelujah. เนี่ยค่ะของลุงคริสโอ้โหท็อปปิ้งของลุงคริสเต็มเลยค่ะ ชีสย่างอะค่ะ ของป้าเพชซี่มีแต่มันฝรั่งอ่ามีแต่ขนมปังค่ะ แต่ป้าเพชซี่ชอบจิ้มกับเนี่ยค่ะ มันฝรั่งต้ม โอเคค่ะ มาลุยกันเลย yes โอเคค่ะ มาลุยกันเลยนะคะ ก็เออสรุปแล้วก็มาถึงร้านจนได้นะคะ หลังจากที่ <laughs> น้องน้องแท็กซี่ ยังวัยรุ่นอยู่เลยค่ะ ยังวัยรุ่นอยู่เลย แล้วก็เขาเขาก็เขาคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจผิดว่าเราจะไปบาร์ตรงนั้นน่ะ เพราะเขาบอกว่าแค่พี่เดินเข้าไปเลยแค่ห้าสิบแค่ห้าสิบอ่าเมตรจริงค่ะ แต่มันเป็นร้านเชอรี่
Chili.
แต่เราจะมาชิลลี่
Cheese.
ซีซ่า
Cheese.
ชีซ่า
Some cheese.
นี่ว่าน้องเขา
Cheese.
คิดว่าน้องเขาไม่น่าจะหลอก I think he not liar us แต่ rude rude
You think we want to go to the sexy bar?
แต่แรกใช่ค่ะ แต่แต่แรกอะลุงคิดบอกว่าเขา ป้าเพชซี่ก็ปิดไปช่วงที่ลุงคิดบ่นแล้วก็บอกว่าลุงคิดก็บอกเขามาเฟียเรา แต่นี่แต่ทีนี้พอเวลาเปิด Google แล้วเอามันอีกซอยอีกซอยหนึ่งเขาส่งซอยผิดแล้วเขาคิดว่าเราคงจะไปบาร์ตรงนั้น และชื่อก็คล้ายๆกันด้วย เพราะว่าโรงแรมเป็นคนเรียกให้เรา Hotel call for us นะ
Yeah.
ใช่ค่ะ จะว่าเข้ามาหลอกก็ไม่ไม่ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ว่าเราก็ได้เดินแต่ก็ดีค่ะทำให้เราได้เห็นทางทางเดิน วิวรอบๆ
Last, last minute, maybe last minute zehn Tage wiederum im, in, in
วันนี้แบบ มีเรื่องหลายเรื่องเลยค่ะ
Ja, aber es ist
We have the joke
Ich habe es erst realisiert, als ich
about we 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 search for the
Oh ja, du bist sicher.
onsen
Ja, ist mir alles in den Sinn gekommen, wo ich
คือ
wo es schon
ไม่รู้เราสองคนแบบว่า
habe ich die wollen fragen.
คือจะว่าโง่ก็ มี stupid ก็ก็ดูเหมือนแรงไปอย่างเงี้ยค่ะ คือที่โรงแรมอ่ะเขาจะมีบริการทั้งออนเซ็นนะคะ แบบห้องซาวน่า มีซาวน่าด้วย มีห้องอบไอน้ำและมีอ่าเหมือนคล้ายๆจากุซซี่แต่น้ำอุ่น ทีเนี้ยเราหาไม่เจอ เราหาไม่เจอเราเดินค่ะ กดไปยี่ชั้นยี่ห้ามันก็ไม่เจอ กดไปชั้นไหนมันมันก็ไม่เจอ เขาก็บอกว่าอยู่ชั้นเก้าเราก็มาชั้นเก้าก็ไม่เจอค่ะเราหาไม่เจอค่ะ มันมีแต่สระว่ายน้ำเห็นไหมที่ป้าพี่ซี่อ่ะนั่นให้ดูตั้งแต่ตอนแรกอะทีเนี้ยก็เดินทีนี้ลุงคริสกับป้าเพชชี่ค่ะก็ใส่ชุดคลุมอ่ะและข้างในก็เป็นเป็นชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราขึ้นลิฟต์ลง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 ขึ้นลงขึ้นลงแล้วลุงคริสไปเจออ่าฝรั่งรู้สึกจะเป็นวัยรุ่น ผู้หญิงเขากลัวลุงคริส เขากลัวลุงคริสตกในลิฟต์เขากลัวมากเลยเขากดแบบเขากดทุกชั้นเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์โรงแรมอันนี้นะคะ เขาจะต้องสแกนใช้บัตรห้องของคุณสแกนแล้วกดแล้วขึ้นเลยแบบแบบโรงแรมที่ว่าไปซี่เนาะ we never see เนาะต้องสแกน in the lift อะปกติลิฟต์มันจะขึ้นชั้นไหนก็ได้นะก็คือแค่กดเลข แต่โรงแรมนี้ไม่นะคะเขาโอ้โห safe มากเลย คุณต้องขอบคุณค่ะ คุณต้องใช้ไอ้การ์ดเข้าห้องของคุณนะคะ สแกนเขาจะมีตรงสแกนอยู่ตรงในลิฟต์เลย ไม่งั้นลิฟต์มันไม่ทำงาน ทีเนี้ยพอพอผู้หญิงคนนี้เขากลัวลุงคริสพอลุงคริสใส่เสื้อคลุม เสื้อคลุมแล้วแบบว่ามัน <laughs> แล้วลุงคริสไปถามว่า <laughs> ไปถามเขาว่าพี่ซี่ก็ยืนหลบมุมเนาะลุงคริสไปถามเขาว่า เซนอองเซนอะที่ไหน <laughs> ผู้หญิง ผู้หญิงฝรั่งคนนี้ ผู้หญิงฝรั่งคนนี้เขาบอก
Don't drink red.
I don't know what you what you what you mean ลุงคริสก็ไปมอง You know what I mean <laughs> ทีนี้นางกลัว นางกลัวค่ะ แล้วนางไปกดกดกดคือนางจะออกอ่ะ นางจะออกจากลิฟต์อ่ะ ก็คือมีป้าเพชซี่มีลุงคริสแล้วก็มีนั่นนางกลัวลุงคริสนางกดกดทีเนี้ยมัน error แล้วเขาก็ใช้ไอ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 ้บัตรห้องเขาสแกนสแกนแล้วก็กดเลย ทีเนี้ยป้าเพชซี่กลัว แล้วป้าเพชซี่กลัวกลัวลิฟต์มันแบบว่ากลัวออกจากลิฟต์ไม่ได้แล้วเป็นคนที่กลัวที่แคบอึดอัดหายใจไม่ออก my heart start shake เลยนะที่ you know that ลุงคริสต้องบอกว่าอย่า panic อย่า panic ทีนี้ลิฟต์ลิฟต์อ่ามันเป็นคอมพิวเตอร์เนาะก็จะบอกว่า ไม่มีชั้นนี้ไม่มีชั้นนี้ไม่มีชั้นนี้เพราะผู้หญิงคนนั้นเขากดเขากดมั่วเลยอะค่ะเขากดแบบเหมือนเขากลัวลุงคริสก็อยากจะออกไปข้างนอกยังไงก็ได้ขอให้เขาออกจากลุงคริส <laughs> เขาไม่รู้แบบว่าลุงคริสไปถามอะไรไม่รู้ว่าป้าเพชซี่ก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเรื่องภาษาอังกฤษ เขาอยากออกไปทีนี้เขากดกดมั่วเลยทีนี้ มันเหมือนมันเออแล้วป้าเพชซี่บอกเฮ้ยอย่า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 กดอย่ากดนั่นมันและและและใน เอ ไอ เนาะมันบอกว่าชั้นนี้ไม่มีชั้นนี้ไม่มีมันไม่มีทุกชั้นเลยอะ ทีนี้ป้าเพชซี่ก็เริ่มกลัว ลุงคริสก็มาลุงคริสก็บอกอย่า panic อย่า panic เพราะว่า คือถ้าคือเราเราเราเป็นคนกลัวทั้งความสูงและที่แคบๆจะอึดอัดเหมือนมันจะหายใจไม่ออกอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอสักพักอ่า ป้าเพชซี่ผู้หญิงคนนั้นก็ดูกลัว she look look กลัวอยู่ I don't know ดูกลัวลิฟต์ด้วย หน้าผู้หญิงคนนั้นก็ถอดสีเพราะว่ามันเหมือนกับ อ่าลิฟต์มันมัน error อะ เออเพราะว่าสแกนสแกนแล้วกดกดมั่วอย่างเงี้ยค่ะ เขาหน้าเสียเลยนะ face her แบบ look when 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 อ่า when อ่า เอ ไอ in the lift say ว่า did not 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 have not have not have เพราะว่าไปกดมั่วไง อุ้ยแต่ป้าเพชซี่นี่กลัวมาก จนพอมาชั้นเก้าชั้นที่มีswimming pool ผู้หญิงคนนั้นเขาเขารีบออกไป ป้าเพชซี่ก็บอกลุงคริสจะออกตามลุงคริสไม่ให้ป้าเพชซี่ไปคือป้ากลัวกลัวกลัวลิฟต์มัน คือเรากลัวออกจากลิฟต์ไม่ได้อ่ะ ทีเนี้ยจนมาลงมาชั้นชั้นชั้นอ่าล็อบบี้ใช่ไหมชั้นหนึ่งป้าเพชซี่ออกมาก่อน มาหายใจก่อน ลุงคริสก็ตามออกมาทั้งที่ใส่อ่าใส่เสื้อคลุมแล้วมีชุดว่ายน้ำข้างในกันนะคะ ป้าเพชซี่บอกอย่าทำแบบนี้ เพราะว่าไปกดมั่วอย่างนั้นไม่ได้แล้วมันเราเคยเจอแต่กดลิฟต์จะไปชั้นไหนก็กดแล้วมันก็ขึ้นแต่นี่ต้อง คุณต้องสแกน สแกนเสร็จคุณกดชั้น แต่นี่ผู้หญิงคนนั้นเขากลัวลุงคริสก็สแกนกดสแกนกดสแกนกดก็อยากออก แล้วพอสักพักพอลิฟต์มัน error หน้านางเสียนางกลัวเหมือนกัน พอลิฟต์เปิดนางรีบวิ่งออกไปเลย <laughs> ทีนี้เราหาออนเซ็นไม่เจอ แต่รู้ไหมคะ มันอยู่ที่ชั้นเก้านั่นแหละค่ะ มันอยู่อีตรง ถ้าเกิดใครมามามาพักนะคะ ที่หลังบาร์เบซี่เนี่ยก็ให้รู้เลยว่ามันอยู่ที่ชั้นเก้าตรงสระว่ายน้ำนั่นแหละค่ะ แต่มันอยู่ในห้องน้ำ เราไม่ได้เข้าไปเช็ค ในห้องน้ำคือใหญ่มาก แล้วมันมีทั้งออนเซ็น มีทั้งออนเซ็น แล้วทีนี้มีทั้ง ห้องอบซาวน่า มีทั้งอะไรแบบเหมือนแบบญี่ปุ่นเลยใหญ่มาก ทีนี้ป้าเพชซี่ก็เปิดไม่เป็นก็ให้ลุงคริสเข้าไป <laughs> ทีนี้ผมมีผู้จัดการเขาบอกว่าผู้ชาย ผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะเข้าห้องเดียวกันไม่ได้แต่ว่าเพชซี่ให้ลุงคริสเข้ามาเปิดไอ้เครื่องซาวน่าให้ โอ้ย เป็นอะไรที่แบบมันนอกเข้ากรุงกันจริงๆเลยค่ะ We same the countryside come to the city จริงๆ จริงๆค่ะ จริงๆ คือมันมันเดินหาหลายรอบคุณคิดก็เลยถามว่าเห็นผู้หญิงคนนั้นก็เป็นเขาก็เหมือนใส่ชุดจะมาจะมาว่ายน้ำคุณคิดก็เลยคิดว่าเขารู้ ผู้หญิง ผู้หญิงคือมันเจอคือเขาคืออาจจะเคยเจอโรคจิตใส่ชุดคลุมแบบอย่างเงี้ยชุดคลุมของโรงแรมมาพี่ซีรีวิวให้ดูแต่คลิปอ่าคลิปที่สองเนาะที่มาถึงจะมีชุดคลุมอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราไปออนเซ็นหรือว่าอาบน้ำเสร็จหรือว่าไป swimming pool เขาคงกลัวหรือเขาเคยมีประสบการณ์เปิดโชว์หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ค่ะลุงคิดก็มีกางเกงว่ายน้ำอยู่ข้างในค่ะแล้วลุงคิดใส่มันสั้นลึกถึงเข่าค่ะ แต่ยังว่าเนาะเขาไม่รู้จักลุงคิดไงผู้หญิงคนนั้นอะฝรั่งค่ะ แล้วเขาเป็นวัยรุ่นด้วย โอ้ปวดหัว ตอนนี้รู้ละ เปิดหกโมงนะคะ ห้องห้องซาวน่าห้องอะไร ผู้หญิงก็เข้าไปในห้องน้ำผู้หญิงเลยค่ะ อยู่ชั้นเก้าชั้นอ่าสระว่ายน้ำนั่นแหละ แต่อยู่ในห้องน้ำผู้ชายก็อยู่ในห้องน้ำผู้ชายนะคะ ใหญ่ โอ้โห เดี๋ยววันหลังตอนไม่มีคนเดี๋ยวจะ แต่เขาไม่ให้ถ่ายภาพเขาคงคงเอาไปถ่ายไม่ได้ เหมือน swimming pool แต่เป็นน้ำอุ่น ชีสนี่นะคะ จะเหมาะกับ hot tea ทั้งชีสย่างทั้งชีสต้มเนี่ยนะคะ อันนี้ฟองดูอันนี้raclette นะคะ แล้วก็จะเหมาะกับ white wine ป้าพี่ชอบกิน red wine มากกว่า แต่ลุงคิดบอกว่าถ้ากินชีสต้องกินกับ white wine สั่งเป็นแก้วนะคะ แก้วสองร้อยกว่าบาท เป็นขวดพันสามเป็นขวดไม่ไหวค่ะเพราะพี่ซีกินแค่ที่เนี่ย แก้วเดียวก็แค่ enjoy มันจะเหมือนแบบ ไปช่วยทำให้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 พวกชีสมัน burn ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ กับเนี่ย ถ้าใครไม่กินแอลกอฮอล์อย่างลุงคิดเนี่ยก็จะกินชาร้อน เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวป้าพี่จีก็ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย
Thank you for watching.
โอ้นี่นะคะ มาวันแรกนะคะ ก็มาเจอฝนเลยนะคะ พอดีตอนฝนตกแล้วนั่งอยู่ข้างในนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินออกมาหาตุ๊กตุ๊กกลับค่ะ ก็จะแวะเซเว่นนิดหน่อยค่ะ หาซื้อน้ำค่ะ เพราะป้าเพชซี่กับลุงคิดจะดื่มน้ำกัน บ่อยที่บ่อยไม่ใช่อะไรนะคะเพราะเอามาทำต้มกาแฟนะคะ ก็เลยจะหาดูร้าน เซเว่นแล้วก็จะกลับบ้านกันค่ะ เพราะว่า ไม่น่าจะสะดวกในการเดินนะเพราะว่า มันฝนตกเนาะเราก็ไม่รู้จะลงอีกหรือเปล่านะคะตกแรงๆค่ะ ไปตรงนี้นะ ตกแรงนะคะ แฟนทางบ้าน เรานั่งมองอยู่ค่ะ จากในร้าน